ข้อ22ครับ ข้อ22นะครับหนังสือ เล่มหนึ่งมี256หน้า วันแรกหญิงอ่านได้100เอ้ยโทษครับ1/4ของเล่มนะครับ1/4ของเล่มนั่นเอง นะครับ ก็ นะครับของเล่มคือการคูณ นะครับหนึ่งเล่มมีกี่หน้ามี256หน้า ก็คือ140โทษ1/4คูณ256นั่นเองนี่คือวันแรก นะครับ คูณกันได้เท่าไหร่นั่นคือวันแรกนะฮะ วันแรกสรุปก่อนว่ามีกี่หน้าได้กี่หน้านะครับก็1/4คูณของเล่มนะครับ256ตามนี้นะครับ ของคือการคูณจำไว้นะครับ เพราะนั้นก็คูณตัวเลขธรรมดาครับ4 4 6 24 4 4 16ก็คือ64วันแรก นะครับ วันแรกได้64หน้า นะครับ แล้วทีนี้วันที่2ได้2/3ของที่เหลือ นะครับ ของที่เหลือทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดมันมี256หน้า นะครับ256หน้านี่มีคำว่าเหลืออยู่ด้วยครับที่เหลือเราต้องหาที่เหลือครับ นะที่เหลือ ก็เท่ากับ256ลบกันปกติเลยนะครับก็เป็น2เป็น9ถูกไหมครับ เป็น9เป็น192นะครับที่เหลือ <coughs> ถูกไหมครับ ที่เหลือ ก็256ลบกับวันแรกวันแรกคือ64ก็เป็น192ถูกไหม นะครับ192หน้า เหลือเท่านี้เพราะนั้นวันที่2เราจะได้แล้วครับว่าคือเขาอ่านหนังสือ ได้2/3ของที่เหลือก็คูณกับที่เหลือ นะครับ192ครับก็ได้เท่าไหร่ นะครับ3 1 3 3 6 18นะครับ3 4 12นะครับก็คือ64คูณ2นะครับก็เป็นร้อยเท่าไหร่นะครับ128นะครับอันนี้คือวันที่2วันแรกเท่านี้นะครับก็มาบวกกัน หญิงอ่านหนังสือไปแล้วทั้งหมดกี่หน้าก็คือเอาวันแรกกับวันที่2มาบวกกันถูกไหมครับ ก็เป็น128บวกกับ64นะครับก็2ลด1เป็น192หน้า นะครับ192หน้านะ <coughs> ตอบคอควาย192หน้าไม่มีอะไรครับเพียงแต่ เจอ ประโยคสัญลักษณ์เจอคำว่าของนะครับก็คือการคูณ นะครับคูณข้างหลังเครื่องหมายของเนี่ยดูดีๆครับของเล่ม ก็คือคูณทั้งหมด ของที่เหลือก็ต้องหาที่เหลือก่อน นะครับคิดเลขปกติเลยเพียงแต่ลำดับเหตุการณ์ให้ดี นะครับจะได้ไม่งงครับ